สวัสดีครับ อยู่กับผม Best Channel นะผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะผมมีชื่อว่า Chi Nu นะครับ เป็นรถถังของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับรถถังคันนี้นะผมจะได้ปืนหลักอยู่ที่ 75มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ได้เป็นลูกกระสุนเจาะเกราะแล้วก็ระเบิดจากด้านในนะครับเจาะสูงสุดอยู่ที่ 103มิลลิเมตรเลยนะครับ สำหรับผมนะครับผมมองว่ารถถังคันนี้เป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะไปสายกลางมากกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็นแบบเด่นทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะกระสุนก็เจาะได้ธรรมดามากเลย แต่นะคันนี้นะมีข้อดีตรงที่ว่าตัวมันค่อนข้างจะเพรียวบางนะครับ แล้วก็ได้คนข้างในสูงสุดถึง 5 คนเลยนะครับ ทำให้แบบ มีคนสำรองเหลือๆนะครับในทุกไฟนะวันนี้ที่เราแบบว่าโดนโจมตีนะก็จะมีคนเหลือแน่ๆนะครับ โอเคครับส่วนว่าจะเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป เย้ เอาละวนเลย เอ้ยมีไอ้นี่หนึ่งคันยิงไอ้นี่ก่อน ปิ้วเรียบร้อยครับผมแตก เฮ้ย นี่มันรถถังศัตรูนี่ โหแต่บังหมดเลย ไป เด้งเป็นหินเลย เรียบร้อยหันข้างอย่างนี้ชอบเลยผมชอบรักรักรักเลย กดไลค์ไปหนึ่งที เรียบร้อยมุมสวยๆ ดูหน่อยดิ แกเป็นรถถังแล้ววะ เฮ้ยนี่ไง มันคือT34ตาย เรียบร้อยครับผมตายไปหนึ่งคันเป็นT34นะ โยกเยกหนึ่งทีไป ไม่โดนครับ มีเชอร์แมน เรามันผ่านเลยครับเพราะว่าเราจะไม่ยิงเฉียง45แน่นอน ผมจะยิงแบบ90องศาแบบนี้ perfect เลยล่ะ มุมเมื่อกี้น่ะ ข้างบนได้ข่าวว่าเดือดนี่นะไหน ขอว่าหน่อยดิ โหควันขโมงเลยว่ะ เฮ้ยนี่ T34หยอด เรียบร้อยเข้าหัวแตก เก็บไปหนึ่งครับผมเป็นT34นะ โอเค แกรถถังอะไรอ่ะ เป็นรถถังของ อังกฤษปะอุ้ยไม่ใช่อังกฤษครับไม่ใช่อังกฤษ รถถังของฝรั่งเศสนะ แล้วก็อีกคัน เป็นรถถังของอิตาลีไม่รู้ว่ามันคือรถถังอะไรตอนนี้ผมโหลดลูกอยู่ โหลดไม่เสร็จสักที เอามันค้างเหรอ อ๋อเพราะว่าคน gunner มันตายหรือเปล่าวะเอ๊ะทำไมเป้ามันค้างอย่างเงี้ย เอ๊ะ อ๋อโอเคหายละ เดี๋ยวซ่อมรถแป๊บนึงนะครับ ระหว่างนี้ผมเอาปืนใหญ่ลงมันน่าจะอยู่แถวนี้ปะ อ่ะลงไปก่อนครับผม เฮ้ย <laughs> ผู้ใหญ่ลงหัวตาย <laughs> ได้ไปคันหนึ่ง คิดว่าไม่ได้นะเนี่ยผมคิดว่าลงมั่วๆแล้วมันไปโดนเองอ่ะว่าดวงดีอยู่นะ ผมถือว่าดวงดีอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็เมื่อกี้ผมสังเกตในแมปนะผมจะมีอยู่2คันนะ เฮ้ย เร็วๆๆหันได้เร็วสิวะ ได้ไหมอ้าวลองดู เข้าครับผม ถือว่าสวย นี่ไง ไป เข้าครับ ทะลุแต่ว่าลูกมันไม่ยอมระเบิดนะ อดคิวเลย ลูกมันทะลุผ่านเลยอะ เกาะมันบางเกินไปนะครับที่จะให้หัวกระสุนมันทำงาน โอเคจุด A ดูแล้วน่าจะนัว เดี๋ยวจะเล่นตรงนี้ละกันเฮ้ย KB ลองดูกันว่าผมจะยิงเข้าไหม KB เป็นถังที่ค่อนข้างจะท้าทายนะครับในการยิง แต่ตอนนี้ติดหิน เล่นได้อย่างทรมานมากโอ้มันซ่อนโคตรเนียนเลยนะ มาไปเราลองกัน ตรงนี้นะผมบอกเลยว่ายิงไม่เข้าแน่ๆนะครับเอ้ยแต่ข้างล่างอะเข้าไป เจาะได้สวย เป็นลูกที่เจาะได้สวยมาก เฮ้ยเราดันต่อได้เลยครับอย่างนี้ ขวัญและกำลังใจมาเต็มค่า KV1 ได้เว้ย ตรงธงเรามี2นะครับอยู่ฝั่งของบ้านของเรา ผมว่าจะน่าจะ ข้ามแม่น้ำแล้วก็ เลาะยิงเขาจากด้านหลังผมว่าได้อยู่ ไป เดี๋ยวอ้อมตรงนี้ใช่ไหมเราตรงเข้าไปนะครับในจุดธง คิดว่าน่าจะยิงหลังเขาได้อยู่ หรือไม่ก็ถ้างั้นก็จะเป็นเป้าหมายใหม่ครับผมที่เขากำลังจะเดินทางข้ามไปบ้านผมนะ แต่ดูก่อนว่าเขาจะมาไหมแต่ผมจะล้อตรงนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละดีแล้ว เราคอยเช็คทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น เผื่อเจออะไรน่าสนใจแล้วก็จะได้แวะยิง โอเคมันอยู่ข้างบนเรานี่แหละ นี่ไงนี่ไง เห็นตูดแล้วเห็นตูดแล้ว หันข้างหันข้างข้างแจ๋วสวยงามขอบคุณครับที่หันข้างให้ ไปเก็บแล้วครับ KV1 อีกหนึ่งคันเดี๋ยวเรายึดธงก่อนนะครับเพราะว่าธงตอนนี้เราค่อนข้างจะวิกฤตแล้วนะครับแต้มของเรา ค่อนข้างแย่เลยล่ะใกล้หมดเต็มที เดี๋ยวมาเอาอันนี้คืนก่อน เอาธงคืนก่อนเราได้ต่อชีวิตอีกยาวเลย แต่ก็ต้องระวังรถถังที่เขาจะเข้ามาเติมด้วยอันตรายเพราะปืนเราหันช้านะครับ ผมจะอยู่โซนนี้แล้วกันเพราะว่าโซนนี้ปลอดภัย แล้วก็จะหันทะแยงอย่างนี้ โอเค รอครับผม ไปเราเตรียมตัวขึ้นครับ เราได้แต้มละ เราก็ขึ้นเลย มาไล่ล่ารถถังศัตรูกันต่อ ศัตรูใกล้เข้ามาครับข้างหน้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ มันทิ้งระเบิดไปว่าไงได้2ครับเก็บหมด แต่มีคันหนึ่งมาเติม โอ้เป็น KV2 เห็นจ่าๆเลย ไปดูกันว่าทันไหม ผมอาจจะดักตรงนี้ ฮะ โอ้ที34ละ ยัดไปก่อนครับ1ลูก โอเคแล้วผมจะมายิงข้างหน้า หันเร็วๆโผล่ไหม ไม่โผล่มันไม่โผล่ เราต้องเดินหน้า แปลว่ามันลงเดินข้างหน้าครับผม ส่วนไอที34ข้างหน้าก็ตั้งหลักอยู่ โหเรายิงไม่ได้เลยดิโอเครถกระตุก กระตุกแล้วมันยกหน้าพอดี มันกดหน้าลงให้ครับผมเลยยิงได้ เป้าหมายต่อไปก็จะเป็น KV2 ครับที่อยู่ข้างในธงนะใต้สะพาน ไป โอเคครับหันข้างให้เรียบร้อยเลยเสร็จสับได้เวลา โยกหนึ่งทียิงเรียบร้อยครับผมเจาะได้สวย หลังแตก ปวดหลังไปตึงๆหนึ่งที แล้วก็กลับมายึดธงครับผม เหมือนเดิมเลย โอเค ฝั่งแม่น้ำมีรถถังนะ เดี๋ยวเราหันปืน กลับรถน่าจะง่ายกว่าครับเพราะเราจะเดินทางไปตรงนั้นได้เลย โอ้ ฝั่งเราตายหมดเลยครับที่จะมาช่วยเรา โอเคเรากลับลำเรียบร้อย พร้อมเผชิญหน้า มีรถถังมา1คันครับ ขอเซตปืนให้เรียบร้อย มา หา โอ้ไฟร้อนแรงโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วไป ไม่โดนครับลูกนี้ โอเคนี่เลยเห็นควันเต็มๆ ไป โดนครับแต่ไม่เข้า นี้ โอ้ยมีคันหนึ่ง คันนี้ยิงง่ายแจ๋วแต่ทะลุ แบบทะลุผ่าน เกาะมันคงบางเกินไปอ่ะ โอ้โห มันตกเด็กพอดียิงยากครับ มาแล้ว ห่วยเจาะได้สวยด้วยเดประเด็น เข้าข้างๆ เฮ้ยทางขวาผมเห็นละ1คันนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูว่าจะยิงเข้าไหม ปิ้วมับก็ให้คือแข่งปัก ไอ้คันนี้ที่มันลากรถถังน้ำมันมาด้วยอ่ะบอกไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่บางกว่าเยอะเลย อัพ เข้าแต่ว่ากระสุนทะลุ เล่นคันนี้ต่อ อัพ ไม่โดนครับเดินหน้าดีกว่า เพราะคันนี้ยิงยากครับเราต้องไปยิงใกล้ๆน่าจะเกาะของกระสุนเรามันเบาเกินไปที่จะเจาะเกาะทะลุเข้าไปนะครับ มาเดี๋ยวลองวัดกันอีกรอบ เล็งต่ำๆเลย ลองผลงี้มันจะติดซาก เป็นไง ทะลุ รออีกลูกนึง มาทางนี้เลยดักนี้เลย ไป โอเคสวยงามครับตาย เดี๋ยวหาเหยื่อคันต่อไปกันดีกว่า เฮ้ยข้างหน้าเราข้างหน้าเรา มีคันหนึ่งพอดีเลยดูซิผมจะยิงทะลุได้ไหม ไม่จำเป็นครับ นี่เลย เรียงข้างอย่างนี้บอกเลยว่าแตกหมด แล้วถังสตันจีสตังเอฟตายนะครับอุ้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> คือจู่ๆคือมีก็มาตกตรงต่อหน้าเอ้ยข้างในรถถังอีกหนึ่งคันครับ ยิงได้ยิงได้ ขอโยกเป็น M4 Sherman หอประภาคารผมบังไปละ ออกขวานิดหน่อย ว่ายังยิงได้อยู่โอเค ลองหันดู ว่าสามารถยิงข้ามหลังคาได้ไหม ไม่ได้ครับ นี่แหละนี่แหละนี่แหละมุมดีเลยไป โอ้โหแต่เจาะไม่เข้าไง ข้ามตรงนี้หน่อยนึง ไป โอ้ไม่เข้าอ่ะ โอเคตาย ทุกคนอื่นยิงให้ครับผม เรายิงเชอร์แมนไม่เข้าอ่ะระยะมันน่าจะไกลไปด้วยแหละ ระแวงข้างบนนั่นที่เบ่งเลยเขามันจะทิ้งระเบิดใส่ผมเปล่าวะ เฮ้ยซ้ายซ้ายทางซ้าย ทางซ้าย อยู่ที่จะทันไหม หวังว่ามันคงไม่วิ่งเข้าบ้านไปก่อนนะ ผมว่าทันผมว่าทัน โอเค เดินตั้งมุมนิดหน่อย รอเลยครับ มาแน่มาแน่ โอ้ปืนมาหันช้าแฮะ เรามาดับตรงนี้ดีกว่า เออได้พอดี นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โชคดีนะครับที่มันขับชน ก็เลยได้ เพราะไม่งั้นนะผมว่าน่าจะพลาดนะคันเมื่อกี้มันหันปืนช้ามากเลย เฮ้ยทางขวาอีกหนึ่งคันครับ เป็น T34 T34 ไม่รู้ว่ายิงเข้าไหมนะเพราะด้วยความที่เป็นมุมทะแยงด้วยนะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว โอเคครับจุด B มีรถถัง ไอ <laughs> เสียงที่ไม่ได้อยู่คนเดียว นี่ไงเห็นแล้ว เอ้ย เอานี่ก่อนเลยแล้วก็ยิงคนครับปัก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 เรียบร้อย <laughs> ปืนมันหันช้ากำลังลังเลอยู่ว่าจะยิงตรงไหนก่อนดีวะงั้นตัดคนขับก่อนละกันแล้วก็ตามด้วย gunner นะครับผม เราจะการันตีได้เพราะว่ารถคันเมื่อกี้ไม่มีเกาะเลยนะครับ โอเคมาเรายิงT34ต่อเฮ้ยไอ้นี่มันเด็กแม็กนี่ว่าไป โดนครับแต่ว่าทะลุ อีกลูกนึง ว่าไงว่าไง หยุดพอดี ยอด ไม่โดนครับ สูงขึ้นไปอีก นี่แหละ โดนแน่ ยอด โอเคได้ครับเด็กแม็กตาย แล้วก็มีอีกคันนะผมแต่เขายิงผมอยู่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนที่นิดหน่อย เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเป้าครับผม โอเครอปืนหมุนแป๊บแล้วเราค่อย ขับออกไป โอเค เดี๋ยวมองหาก่อน เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเอาหลังก่อนครับคันหน้าช่างมัน หันทันไหม ผมว่าไม่ทันว่ะเราต้องหันตัวรถช่วย โอเค สวยอเวนเจอร์ตาย รถถังอังกฤษ พุ่งแรงมากแซงทางโค้ง ไอ้ปืนแล้วก็หมุนช้าดิสิ หาเหยื่อข้างหน้าก่อน โอเคน่าจะอยู่แถวควันแถวควันตรงนั้น มันน่าจะถอยแล้วล่ะ แต่กระดักไว้ก่อนครับเผื่อมันขับเผื่อมันแบบว่าเอ้ยนี่นี่นี่เห็นแล้วละ หยอดไป1 เม็ด ต่ำไปครับ สูงอีกหน่อย มันคือส่วนไหนของรถก็ไม่รู้นะ มันจะเป็นหม้อหุงข้าวของรถนะครับ ยอด โอเคข้าม ต่ำลงไปหน่อยแล้วก็หันขวา หันอีก หันอีก มันต่ำลงไปเรื่อยๆอ่ะ รู้สึกไม่ค่อยอยากยิง งั้นยังไม่ยิงแล้วกันครับ รอมันนิ่งๆก่อนแล้วกัน เนี่ยประมาณตรงเนี้ย ยอด ไม่โดน สูงอีกนิดนึง โอเคผมดูข้างๆก่อนโอ้มีหนึ่งคันหนึ่งคัน ตั้งปืนก่อน แล้วก็ขับออกไป ไป เรียบร้อยครับเด้ง มันรู้แล้วครับว่าผมอยู่นี่ ไปพร้อม ยอดเรียบร้อยเข้าแก้มพอดีโอ้ ชิบหายละ เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยล้มเลย <laughs> เราจะไปต่อไงอ่ะ รอพลิกรอพลิก ค่อยๆหมุนอย่างช้าๆ18 วิอ่ะ ซ้ำตีนอ่ะนะ จะมีใครมาช่วยไหมเนี่ยทางนี้เราลำบากแล้วครับ บอกเลยว่าหายนะแน่ๆจะมีใครอาสามาพลิกให้ไหมครับ มาแล้วโหต้องดับเครื่องก่อนว่ะ เนียนไว้ว่าเราเป็นซากรถถังครับจริงๆแล้ว ใช้ได้ผลครับทิ้งที่ใช้ได้ผลทิ้งดับเครื่อง นี่ไม่รู้มันไม่รู้ไปแล้วไปแล้ว มันคิดว่าผมตายแล้วเว้ย confirm อีกรอบนึงครับมันต้องผ่าน ว่าไงสนใจผมไหม โอเคไม่สนใจนะครับ โอเคมาผมรอสตาร์ทรถ เพื่อคาดหวังว่ามันจะพลิกไหมให้ผม ผมพยายามจะไม่ขยับมากนะ เพราะมันอยู่ในจุดที่ว่ามันยิงผมได้อย่างสบายใจเลยล่ะ โอเค ลองขยับดู เลือกขยับก่อนไป ไม่ใช่อย่างกับ spy อะหนัง spy ชัดๆ โอเค มันขี่ผ่านครับ โอเคจอดนิ่ง นี่มันหนังชีวิตชัดๆ ทำไมผมถึงจะพลิกคันนี้ได้วะ เราจะพลิกรถถังได้ยังไงวะ เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนมาช่วย ไปแล้ว มาพยายามกัน ตอนพลิกได้เราก็จะไปฆ่ามันได้อะ อย่างเซ็งเลยรถคว่ำเนี่ยคราวนี้ไม่ขยับเลย เราจะคว่ำจนจบเกมแบบนี้อะนะ จริงดิเอาจริงปะเนี่ย <laughs> คว่ำจนจบเกมอะจริง โอ้โห สุดยอดเกิน บอกเลยว่าคว่ำจนจบเกมอะครับ